เช้านี้
แม่ทำอะไร
ให้เรากิน
ให้เรากิน ต้นต้นต้น
ป้าตึ๊ดตึ๊ดป้าตึ๊ดตึ๊ด
ต้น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 
ทำอะไรกัน
ต้นต้นต้น
ฮะ
มาม่าทำกับข้าวเสร็จแล้วไปกินข้าวกัน
ตึ๊ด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  สวัสดีค่ะทุกคนและพบกับรายการเช้านี้แม่ทำอะไรในรูปแบบ ใหม่ เพราะว่าคุณโบและคุณธนินติดโควิดนะคะตอนนี้บ้านเราก็เลยต้องกักตัวอยู่นะคะช่วงนี้ก็คือโบเนี่ยอยู่โรงพยาบาลและธนินก็ตามไปติดๆนะคะส่วนบิวกับแม่เนี่ยก็คืออยู่บ้านด้วยกันแล้วก็ดูแลกันไปนะในส่วนนี้ นี่โซนสมุนไพรนะทุกคนต้มสมุนไพรแล้วก็สูดดมเข้าไปนะคะตอนนี้ทำอะไรได้ก็ทำแล้วโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันตอนแรกทุกคนสงสัยใช่ไหมว่าถ้าไม่มีโบเนี่ยเช้านี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน ตืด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 ข้าวผัดไข่ผัดไข่ และมีหมี่ผัดไข่ นี่ข้าวผัดไข่นะ แล้วนี่หมี่ผัดไข่ใส่เห็ดหอม โซนิกอากับมามี่นั่นดิ say hi ก่อน say hi Hi เหงาไหมเหงาไหม Hi เช้านี้ แม่ทำอะไร ให้เรากิน ตึงโปรเหงานะคะเพื่อนๆถ้าเหงาต้องทำยังไง โอเคการเป็นโควิดไม่ได้เป็นอุปสรรคกับรายการเช้านี้นะคะเพื่อนๆไม่ต้องกังวลและไม่ต้องกลัวฮัลโหล ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้แม่ทำอะไร
ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้พูดไม่ค่อยได้นะคะวันนี้เสียงอะลงคอไปแล้วนะคะวันนี้
เฮ้ยแล้วหมอว่าไงบ้างเดี๋ยวต้องบอกก่อนทุกคนที่ยังไม่ทราบนะก็คือโบอ่ะเป็นโควิดอยู่โรงพยาบาล
หมอเจาะเลือดมาเช้าแล้วอะ
แล้วเป็นไงบ้าง
ลดลงมาแค่1%นึงอะ
อะไรลดลง
ค่าการอักเสบอะ
จริงเหรอทำไมอ่ะ
กลัวลงปอดอยู่เนี่ย
เอ้า ไม่เป็นไรหรอก
ว่าเจ็บคอมากวันเนี้ย
เดี๋ยวก็หายเราฉีดวัคซีนแล้วซึ่งมีประสิทธิภาพซึ่งมีประสิทธิภาพ
มันไม่ได้ช่วยอะไรบ้างวัคซีนอะ
ไหนโบบอกเพื่อนๆดิว่าโบเป็นไรไหนอัปเดตเพื่อนๆดิ
เพราะเป็นโควิดค่ะ
ทำไมถึงเป็น
เพราะว่าโบเนี่ย
ติด กินหมูกระทะน้ำจิ้มเดียวกับเขา
ใช่แล้วค่ะไม่ควรนะคะ
แล้วอาการเป็นไงบ้าง
อาการตอนนี้เนี่ยหมอเนี่ยบอกว่าค่าการอักเสบยังอยู่ที่17อยู่เลยค่ะคนปกติต้องอยู่ที่5
อุ้ยสูงมากเลยอะไม่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะโบอะกินแบบน้ำจิ้มอันเดียวกับเขาเหมือนแบบมันมีน้ำลายเข้าไปอะเข้าใจป่ะ
กินเชื้อเข้าไปเลยค่ะบางคนผ่านทางเดินหายใจดิฉันผ่านทางลิ้นเลย
ค่ะจุดจบสายกินนะคะ
เมื่อวานมีคนส่งดอกไม้มาค่ะพยาบาลบอกว่ามีใครบอกใช่ไหมคะอะไรเข้ามาอะไรเข้ามาแต่ว่เขาอะเอามาให้เขาบอกว่าอุตส่าห์ส่งมาให้แล้วอะไรเงี้ยเขาน่ารักมากเลยนะพยาบาลที่เนี่ย
อ้าว อ๋อ ก็คือถ้าอยู่โรงพยาบาลก็คือไม่สามารถส่งอะไรเข้าไปได้
ใช่เพราะว่ากันเชื้อกันอะไรด้วยไง
ก็เลยกราบพยาบาลไปยกใหญ่ขอโทษเกรงใจเขา
เราอัปเดตเพื่อนๆหน่อยว่าอาการตอนที่เป็นอะเริ่มรู้ว่าเราเป็นอาการเป็นไง
คือโบจะบอกว่าตอนแรกเนี่ยก่อนวันที่โบจะเป็นอะคือโบเต้น TikTok เป็นงานแล้วโบอะตื่นเช้ามาโบปวดตัวมากโบก็เลยนึกว่าโบอะเต้น TikTok แต่ว่าโบมีน้ำมูกเหมือนจะเป็นไข้ก็เลยเอาแล้วแจ็คพอตแล้วแจ็คพอตแล้วนะ
คือมันจะรู้ตัวเลยเหรอว่าเราเป็นอะ
รู้เลยชัดเจนอะ
มีแต่รักที่รอเต็มป่องอ่ะ
แต่ค่าโควิดโบอะมันเยอะมากๆเลยนะ
คือเราอะตรวจกันบ่อยมากทุกคนแต่ว่าค่าเยอะเพราะว่าไปกินข้าวไปกินน้ำจิ้มถ้วยเดียวเขา
ซึ่งยุคนี้สมัยนี้ทุกคนเราก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ ฉะนั้นเนี่ยให้ทุกคนคิดเอาไว้เลยว่า
ทุกคนรอบข้างอะติดโควิดเราจะได้รู้สึกว่าเราอะระวังตัวทุกคนเพราะว่าพอติดขึ้นมาปุ๊บอะงานการไม่ได้ทำเลยนะ
แต่เมื่อเช้าตรวจแล้วเจ๊ตรวจแล้วไม่เป็น ไหนเมื่อตอนเช้ากินอะไร อุ๊ยออมเล็ตโอ้ยเขากินออมเล็ตนะคะแล้วก็แฮม
ทุกเช้าเขาจะให้ใบนี้มา
จะมีเป็นอาหารไทยอาหารฝรั่งแล้วก็อาหารญี่ปุ่นนะคะให้เลือกเอา
คือดีมากเลยอยากจะซื้อพวก
ของข้างนอกมากินก็ไม่รู้จะกินอะไรเพราะว่า
ไม่ค่อยได้รับกลิ่นแล้วยังรู้รสไหมเดี๋ยวลองชิมแบบนึงช่วยด้วยค่ะกลิ่นดิฉันไม่มา 100%
เดี๋ยวก็หายแป๊บเดียวแต่โบพกบอนดี้จะไปไหมอ่ะเพิ่งเห็นว่ามันเอาบอนดี้ไป
นี่ โบว่ามันเผื่อจำเป็น
เผื่อเราจะต้องเอาเป็นตัวหลักประกัน
อ๋อหลักประกันกับแจ้ว่าไม่มีงานแล้ว
โบขอพูดแบบน่าเกลียดเลยแล้วกัน
ร้อย
โบหมดหนทางทำมาหากินแล้วโบคงเดินต่อไป โบ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่มันเค็มมันเค็ม
อ๋อกินไปแล้วไม่ได้กลิ่นไม่ได้รสแต่รู้ว่าเค็มเฉยๆอยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆไหม
ไม่ควรติดนะ
ไม่มีใครอยากเลยไม่มีใครอยากเลย
เพราะว่ามันแย่มากเลยมันไม่ดีหรอกกินยาไปต้อง18บวก8เป็นเท่าไหร่
16
18 18บวก8
23 6 2
26
กินไป26 เม็ดลงมา 1%
ยาฟาวิเหรอ
จะเหลือได้มันลงมาแค่ 1% พูดแล้วกูจะหายเมื่อไหร่
แล้วพี่ธนินอยู่ไหนอะ
อยู่ hospital
ขอให้หายพร้อมกันนะจะได้กลับบ้านพร้อมกันนะ
ห้องโบ ห้องของคุณหนูโบอ่ะ
จ้าแล้วรู้ป่ะกินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินหวานเนี่ยเจ๊กินอะไรรู้ป่ะ
วุ้นขิงวุ้นขิง
วุ้นขิงอะไรวะน้ำขิงนี่น้ำขิงโม
โดน
ชนตริงชนกับแฮมเหรอ น้ำขิงมันแสบซ่านมากอาการมันเป็นเหมือนหวัดเลยปะ
ใช่
เหมือนหวัดเป๊ะเลยเหรอ
เหมือนแปะเลยอะ
แล้วมันทรมานไหมอะ
วันแรกทรมานมากเพราะว่าวันแรกคือไข้ขึ้น ปิดแอร์แล้วจะหนาวมากแล้วพอหมอบอกว่าเป็นโควิดปึ๊บเนี่ยหมอก็สั่งยาทันที
แล้วปกติเขาต้องอยู่โรงพยาบาลกี่วันอะ
10 วันค่ะ
แล้วนี่กี่วันละ
วันที่3ที่รู้ว่าพบเชื้อแต่วันที่4แหละที่จากบ้านมา
เจ้าจากบ้านนามา6 ปี คิดว่าไปได้ดี
โอซิโนมาขายตัว
ติดโควิดติดโควิด
นี่คือทำอะไรอ่ะ
ฉันทานเนยอยู่
โอ้ยพวกกินดีอยู่ดีมากเลยเนาะ
ใช่เนี่ยเดี๋ยวพอโบกิน10 โมงใช่ไหมเดี๋ยวเที่ยงข้าวก็มาละ
ปกติอ่ะเดี๋ยวก่อนอยากรู้อ่ะเพื่อนๆก็อยากรู้เหมือนกันว่า1 วันนะโบทำอะไรบ้าง
โบก็กินข้าวกินข้าวแล้วกินข้าว
แค่นี้เลยเหรอดูซีรีส์อะไรอย่างงี้ไหม
โอ้รู้ป่ะคนบอกว่าทำอะไรก็ดูซีรีส์สิแต่พอมาจริงๆแล้วมันดูไม่ได้มันวอกแวกมันแบบคิดนู่นคิดนี่
คือเราป่วยอะเนาะเราไม่ได้มาอยู่เฉยๆใช่ไหมไม่ได้มาพักผ่อนแล้วดูไปกี่ตอนแล้วซีรีส์
แล้วมัน ใช่ ติดมาจริงๆแล้วมันดูไม่ได้
คือเราป่วยอะเนาะเราไม่ได้มาอยู่เฉยๆใช่ไหมไม่ได้มาพักผ่อน
แล้วมัน ใช่ ล้อเล่น
มีอะไรจะฝากถึงรัฐบาลไหมคะ
อ่ะว่าเขาไม่ได้นะ
ทำไม
พี่ธนินรัฐบาลออกให้นะ ความจริงอ่ะมันเป็นเรื่องปกติสำหรับประเทศทั่วไปที่รัฐบาลออกแต่ประเทศเราอ่ะเราตกใจเฉยๆมัน
ว่าเขาออกให้ด้วยไม่คืออย่างนี้ตอนแรกอะเครียดมากเพราะว่าพี่นินอะประกันหมดเว้ยแต่ทีเนี้ยปรากฏว่าไปถามเขาเขาบอกว่าประมาณคืนละแบบ10,000
งงว่า
กว่าบาทเนาะที่ไปนอนอะพี่นินก็แบบต้องอยู่14
ใช่
วันก็เป็นแสนพี่นินก็เครียดแต่พี่นินก็บอกก็ไม่เป็นไรก็ต้องจ่ายแต่ทีเนี้ยเหมือนพอไปคุยกับคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าอ๋อถ้าไม่มีประกันอะรัฐบาลจ่ายให้ค่าห้องแล้วเจ๊ก็เลยบอกว่าเอ้าเขาปรับปรุงตัวแล้วเหรอแบบมันดีขึ้นแล้วเหรอพี่นินบอกว่าดีเลยล่ะมันแก้ที่ปลายเหตุ แทนที่จะเอาวัคซีนดีๆมาให้ ไหนไหนไหนมีอะไรจะเมาไหมที่นี่เนี่ยที่บอกว่ามีเรื่องลึกลับอะไร
อ๋อรู้ป่ะทำไมโควิด
ทำไม ก็กินน้ำจิ้มถ้วยเดียวกันไง
อันนั้นมันเป็นปลายเหตุน้องผู้ช่วยโบเคยเกือบจะติดโควิดคนแรกแล้วคราวเนี้ยโบก็บนไว้ว่าโบจะแจกข้าว300กล่องเว้ยแล้วโบยังไม่ได้ทำติดโควิดเลย
แล้วหมอบอกว่าอีกประมาณกี่วันถึงอาการจะดีขึ้น
หมอจะให้ยาเป็นรอบ5 วันแล้วก็ทุก3 วันหมอจะเจาะเลือดไปดูอาการถ้าครบโดสของมันคือ10แต่ถ้า10แล้วยังไม่ดีก็ต้องต่ออีก
ถ้าออกจากโรงพยาบาลมาเนี่ยสิ่งแรกที่อยากทำและสิ่งแรกที่อยากกินคืออะไร
ต้องไปแจกข้าวกล่องก่อนเข็ดแล้ว
แล้วกินอะไรอยากกินอะไรเมนูแรก
โอ้โห โมโม่พาราไดซ์
แล้วจะป้องกันตัวเองยังไงถ้าออกมา
ก็คือโบจะมีช้อนของตัวเอง มีแก้วของตัวเอง มีทุกอย่างของตัวเอง แล้วเวลากินโบจะคุมถุงพลาสติกของโบกินคนเดียว
อย่าให้ใครมายุ่งฝากขอบคุณเพื่อนๆหน่อยเร็วคุณขอบคุณเพื่อนๆฝากอะไรถึงเพื่อนๆหน่อยที่เป็นห่วงเรามากๆเร็วไปแล้วเดี๋ยวไปละ
ทุกคนโบขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะจากใจดวงน้อยๆของโบที่มีอยู่เนี่ยโบขอให้คนเนี่ยนะคะดูแลสุขภาพตัวเองนะคะแล้วก็อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะคะให้ทุกคนเนี่ยสู้ๆนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องตลกนะคะถึงโบจะขำได้แต่มันก็ไม่ใช่ตลกจริงๆเลยนะคะห้ามเป็นเด็ดขาดนะคะ
แต่ตอนนี้นะคะ โบดีใจอย่างหนึ่งนะคะ
โบมีสปอนเซอร์ครัวแล้วนะคะต้องขอขอบคุณคิดโชว์ด้วยนะคะโบขอพูดเขาในรายการนี้เลย
แล้วบอนดี้อ่ะ
บอนดี้โบบอกแจ้ว่าโบจะไม่คิดตังค์อ่ะโบขอคิดตังค์ได้ไหมอ่ะ
โบไม่มีงานเลยอ่ะแค่ ให้โบไปให้หมดสิ ไม่โบไม่ได้ว่าใครนะคะโบแค่ตัดพอนะคะ ตัวเองเฉยๆค่ะไม่เป็นไรนะคะ ยังไงเราก็
รักษาตัวเองให้หายก่อนถ้าเราแข็งแรงแล้วเนี่ยเราออกมาเดี๋ยวเราก็มีพลังทำงานอีกตั้งเยอะแยะมีงานรอเราอยู่อย่างน้อยเราเป็นคนที่มีความสามารถไง
ให้โบรู้สึกว่าโบเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ สามารถทำให้ตัวเองมาถึงอยู่ในจุดนี้ได้เนี่ยเก่งมากๆเลยอีควาย
ไปไปไปบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบาย
แกอย่าลืมขายงานให้โบด้วยนะ
ถ้าพูดให้1,000บอนดี้เจลลี่มีประโยชน์
บอนดี้เจลลี่มีประโยชน์
โอเคเดี๋ยวโอนให้1,000
ถ้าโบพูดอีกอะ
ไม่ได้แล้วได้วันละ1,000โบได้หนึ่งสิทธิ์
โอเคงั้นเดี๋ยวโบวิดีโอคอลหาแจ้พรุ่งนี้อีกนะ
โอเคได้
บอนดี้เจลลี่มีประโยชน์
โอเค ไปแล้วไปแล้วเพื่อนๆบ๊ายบายก่อน
บาย
หายไวๆอ้วนไปแล้วบ๊ายนี่ก็คือเช้านี้ของบิวก็คือจะอยู่แต่ในห้องนะทุกคนแล้วก็แบบไม่ได้ออกไปไหนนะก็ช่วงนี้พยายามจะคิดทำคลิปเครียดคลิปใหม่ๆให้ทุกคนนะฝากอุดหนุนน้องบอนดี้ด้วยนะคะนี่เดี๋ยวทำใบออเดอร์น้องบอนดี้นะไปอุดหนุนกันได้นะคะอันนี้น้องราคา399 บาทนะคะก็มีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆนะคะก็ไปติดตามได้นะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกคนนะที่เป็นห่วงพวกเราแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเช้านี้ก็น่าจะได้อัดแบบนี้อีกนะเพราะว่าโบน่าจะยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่โอเคงั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันนะคะเพื่อนๆเจอกันแล้วค่ะบาย